สวัสดีชาวราศีพิจิก แล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีพิจิกนะคะ ดาวประจำตัวของท่าน ในช่วง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เข้าตำแหน่ง โดดเด่นมาก นะคะ หลังจากที่มาช่วยเสริมกำลังดาวราหูนะคะ ในช่วงมิถุนาจนถึง จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม แล้วก็ พอหลังสิ้นเดือน พอหลังปลายเดือนกรกฎาคมไปเข้าตำแหน่ง ที่โดดเด่นมาก โหราศาสตร์เราเรียกว่าตำแหน่งมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะของความฮึกเหิม แล้วดาวอังคารก็ฮึกเหิมอยู่แล้ว ท่านจะรู้สึกคึกคัก ท่านจะรู้สึกตัวเองฮึกเหิม ท่านจะรู้สึกว่าตัวเอง เฮ้ย เรามีกำลัง มีวังชา มี มี รู้สึก รู้สึกตื่นตัว พร้อมที่จะออกรบ ขึ้นอยู่กับท่านแล้วล่ะ ท่านจะรบไปไหน ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละบุคคลว่าจะรบไปไหน ก็อย่างเช่นคนเกิดวันอาทิตย์โอ้ลุยงานเต็มที่เลย คนเกิดวันจันทร์รู้สึกว่าเอ้ยบางคน กระเสาะกระแสมาเป็นปี อยู่ๆโรคหาย เอ้ยอยู่ๆคิดอยากจะทำงาน เอ้ยอยู่ๆคิดอยากจะร่ำรวย คนเกิดวันอังคารรู้สึกว่าตัวเองอะค่ะ เกิดพลังบางสิ่งบางอย่าง นะคะ เกิดพลังบางสิ่งบางอย่าง พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะต่อกร หรือถ้ามีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมา มันงองงแงงแงงกับคนในครอบครัวคนที่อยู่ร่วม ใกล้ชิดกันอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ท่านจะรู้สึกว่าท่านเป็นต่อ คนเกิดวันวันพุธกลางวัน อาจจะมีภารกิจภารกรรมหน้าที่การงาน หรือทำบางสิ่งบางอย่างที่ ทำให้ท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากยิ่งขึ้น คนเกิดวันพฤหัสบดีงาน ท่านจะลุยงานเต็มที่เลย อู้รู้สึกคึกคักคึกคืนรู้สึกเฮ้ยทำไม อยากลุกขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะ คนเกิดวันศุกร์โอ้ คนโชคดีเงิน จะหลั่งมาเทมา คนที่มีเงินอยู่แล้ว รู้สึกคึกคักคึกคืน ถ้ามีปัญหาอยู่ก็จะเคลียร์ปัญหาบางสิ่งบางอย่างจนทำให้เกิดความสุข หรือความคาดหวังบางสิ่งบางอย่างก็จะสำเร็จ คนเกิดวันเสาร์ ท่านจะรู้สึกคึกคักคึกคืนในการสร้างความเจริญเติบโตให้เกิดขึ้นกับชีวิตตนเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าท่านเป็นใคร อย่างเช่นเป็นเด็กนักเรียน เป็นคนวัยทำงาน เป็นคนอยู่บ้านเฉยๆ เป็นคนวัยเกษียณ ท่านเป็นใคร หรือถ้าบอกว่าในวัยเกษียณ พอเกิดวันเสาร์นะคะ ท่านก็จะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะไปเข้าสมาคมบางสิ่งบางอย่าง แล้วรู้สึกมีคุณค่า รู้สึกคนให้การยอมรับ บางคนจะมีความรู้สึกดีเมื่อคนรู้จักเราแล้วเขาให้การยอมรับ เพราะการยกย่องเชิดชูนั่นแหละค่ะ มันเป็นธรรมดาของมนุษย์ ใครๆก็อยากอยากได้ความรัก คนที่ฝึกตัวฝึกตนมาแล้วก็จะไม่จะไม่ตามความรักมาก คนเกิดวันพุธราหู คนเกิดวันพุธราหูอะค่ะ ถ้าจะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรง รู้สึกตัวเองภูมิฐานมากยิ่งขึ้น รู้สึกว่า เอ้ย รู้สึกว่า เอ้ย คือมันจะมีคนสัตว์สิ่งของเหตุการณ์ต่างๆ เข้ามาช่วยปลุกนะคะ ทุกคนเลย ทุกคนเลย ทุกวันเกิดเลยนะคะ ยกเว้น คนเกิดวันพุธกลางวันที่ปลุกแบบต้องเหน็ดต้องเหนื่อยหน่อยค่ะ หรือลุย ลุยขยันหาเงินหาทองหาโอกาส ก็ดูแลสุขภาพไป ก็ดูแลสุขภาพบ้าง เท่านั้นเองละค่ะ ถ้าพื้นดวงดีๆ ก็คือมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาและอุปสรรคมาก แต่อย่าลืม ท่านเป็นชาวราศีพิจิกจริงไหม ท่านเป็นคนลัคนาราศีพิจิกจริงหรือเปล่า และอย่าลืมพื้นดวงของแต่ละบุคคล คือวาสนาของแต่ละคนนั่นแหละค่ะ วาสนาของแต่ละบุคคล มีมากมีน้อยอย่างไร แต่การที่ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านหลังจากที่เดินผิดปกติมาเป็นปีนะโหเดินตอนนี้เดินทรงพลังมากเลย ทุกคนนะคะ โดยส่วนมากเลยแล้วกันก็จะรู้สึกคึกคักคึกคืน รู้สึกโน่นนี่นั่น อ่า รู้สึกแล้วทำอะไร นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ รู้สึกทำงานไหม รู้สึกอยากจะหาเงินไหม รู้สึกอยากจะไปท่องเที่ยวไหม รู้สึกอยากจะสร้างครอบครัวไหม หรือรู้สึกเอ้ย กินเล่นเที่ยวอะไรไหม อย่างเงี้ยค่ะ แต่จะรู้สึกว่าตัวท่านเองอะค่ะ มีพลังมากยิ่งขึ้น แต่คลิปเนี้ย มันมีพิเศษอยู่เรื่องหนึ่ง มันมีดาวกองกันอยู่ ในเรือนภพที่แปดนะคะ เรือนภพที่แปดว่าด้วยการเงิน ไม่ว่าเงินนั้นจะมาจากทางไหน เออ สายลงทุนไหม สายค้าขายหรือเปล่า สายกินมรดกไหม สายกินบำนาญไหม สายเงินค่ากินค่าชงค่าเช่าไหม หรือเงินที่ได้จากส่วนแบ่งบางสิ่งบางอย่างไหมนะคะ จากใครนั่นก็ดวงส่วนบุคคลอีกทีหนึ่ง มันว่าด้วยเรื่องการเงิน เมื่อในเมื่อดาวสี่ดวงนี้ค่ะ ท่านมาอยู่ตรงนี้ ท่านเป็นดาวประเภทเดียวกัน คือส่งเสริมสนับสนุนเกื้อกูลเกื้อหนุน support นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกัน ไม่ใช่ดาวที่แย่งซีนนะคะ ไม่ใช่ดาวคู่ศัตรู หรือไม่ใช่ดาวที่มองกันแล้วเหม็นหน้ามันจังเลยประมาณนี้ค่ะ ไม่ใช่ดาวแบบนั้น เขาจะโอ้ล้อมชอมกันใหญ่เลย ในเมื่อมันก็หมายความว่าบางคนอาจจะมีรายได้หลายทาง ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเลยละกัน ถ้าใครจะรวยตอนนี้นะเป็นช่วงที่รวยเลย make money เลย วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ใครรอเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ตอนนี้ต้องไปรอนู่น เกือบสิ้นเดือนกรกฎาคมนู่นนะคะ แต่เรือนที่แปด ท่านก็มีความไม่น่ารักเกิดขึ้นด้วย อย่างเช่น ความเจ็บความไข้ ความป่วย ความตาย อุบัติเหตุเพศภัย เจ้ากรรมนายเวร อีกตัวหนึ่งอะค่ะ ในเมื่อดาวมันไปกองกันอยู่สี่ดาว มันมาไม่รู้จากที่ไหนไปที่ไหน ท่านก็ต้องระมัดระวัง ระมัดระวังเรื่องอะไรล่ะ หนึ่ง ก็ดวงใครดวงมัน แต่ในฐานะที่ดิฉันเป็น หมอดูที่พูดแค่ภาพรวมของดาวจรได้เท่านั้น ก็ว่าที่ ระวังเรื่องเงินเรื่องทอง โอ้อาจารย์บอกว่าเงินทองจะเข้า แต่มันก็มีข้อเสียไง โอ้เงินอาจจะมาลุมมาตุ้มเข้ามาแล้วท่านก็มีรายจงรายจ่ายไหม อ่า แต่ มันก็ต้องระวังส่วนที่มันจะสูญหายด้วย คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์เนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกคึกคักคึกคืน นะ โอ้ขยันขันแข็ง ก็ต้องไปดูแลสุขภาพตนเองหน่อย อาจจะรู้สึกว่าโอ้มีพลังวังชาแล้วหาเงินนู่นนี่นั่น เงินเอาเงินเอาเงินเอา แล้วมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาตัดรอน คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคาร ดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพ แล้วก็ คือระบบธาตุน่ะ มันเป็นธาตุลม ธาตุลมในร่างกายจะผิดปกติ ระบบย่อยอาหารอาจจะเสีย หรือมีอะไรที่ คืออวัยวะมันหลายอวัยวะมากเลยอะค่ะ เอาง่ายๆว่าดูแลสุขภาพหน่อย นะคะ ดูแลสุขภาพเล็กๆน้อยๆหน่อย ถามหาวิธีแก้เคล็ด บางคนถามวิธีแก้เคล็ด มันเป็นคำตอบที่ที่ฉันพูดยากมาก หรือมันเป็นคำถามที่ คือหมอดูรุ่นเก่าๆอ่ะ เขาใส่ ใส่ในหัว คนในสังคมมาเยอะอ่ะ แล้วดิฉันก็ไม่ใช่สายมูเตลูด้วยอะค่ะ คำว่าแก้เคล็ด มันจะแก้ยังไง ไปจุดธูปสามสิบหกดอกนี่เหรอ ไปไหว้พระเก้าวัดนี่เหรอ ไหว้แล้วดาวมันจะเกิด มันก็เกิดอยู่ดี ดังนั้นทำได้ก็คือ ดูไปตามสถานการณ์แต่ละวันแต่ละวัน เหมือนมีคนถามอาจารย์คะแล้วหนูจะสุขอย่างนี้ตลอดไปไหม มันเป็นคำถามที่ดี ถ้าหมอดูตอบไปว่าหนูจะสุขอย่างนี้ตลอดไป คนฟังอ่ะชื่นใจ คนฟังชื่นใจ มันเหมือนความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้น แต่มันไม่ใช่ความจริงของชีวิต หลายท่านอยู่กับดิฉันมาหลายปีนะคะ แฟนคลับใหม่อาจจะสงสัยหน่อยว่าดิฉันทำไมพูดมาก แฟนคลับเก่าก็จะรู้นิดนึง หนูจะสุขตลอดไปไหม มันเป็นคำถามที่ไม่ถูกต้องในทางพระพุทธศาสนา เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืน แม้แต่ร่างกายของเรา เกิด เจ็บ แก่ ตาย บางคนตายภายในหนึ่งวัน บางคนตายภายในสิบปี บางคนยี่สิบปี สามสิบปี ความสุขความทุกข์ ในโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืน แต่มันจะอยู่ได้นานแค่ไหน เท่านั้นเองนะคะ อยู่ได้นานแค่ไหน อยู่ได้วันหนึ่ง อยู่ได้สิบปี อยู่ได้ร้อยปีนะคะ อย่างโลกเราเนี่ยคงหลาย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 ล้านปีกว่าที่จะแตกดับแล้วก็สลายไป มนุษย์คนสุดท้ายที่จะตายบนโลกนี้ มันอีกกี่ล้าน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 ปี เพราะว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดจนครองโลกในยุคปัจจุบัน ธรรมชาติออกแบบไดโนเสาร์มาก่อน ตัวเบลเลอร์เบล่าเลย บินได้ก็มี ตามนิทาน ตามละคร ตามประวัติศาสตร์ แต่สุดท้ายเขาเหล่านั้นก็ไม่รอด ก็ตัวโตเกินไป มดแมลงสาบ อายุไขก็นิดนึง ทำก่อสร้างอาคารนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้ สุดท้ายมนุษย์คือสัตว์ที่ฉลาดที่สุด ดังนั้นคำว่าคงที่คงเนาะ หรือไปเหมือนที่บอกว่า ไปแก้เคราะห์สะเดาะกรรมยังไง แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นนั่นแหละค่ะ เพราะทุกคนต้องตรวจพื้นฐานดวงชะตาตนเองบุญธรรมกรรมแต่งที่เราเอามาจากชาติภพที่แล้ว จากร่างเดิม ซึ่งไม่รู้ว่าเราเป็นร่างไหนนะคะ ก็การแก้เคราะห์ลดกรรมสำหรับดิฉันคือ ดิฉันไม่เห็นดวงคุณไงนะคะ ในเมื่ออ้าวมันมีเรื่องสุขภาพนะ ระบบธาตุลมนะ ระบบย่อยอาหารนะ ระบบประสาทนะ อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะปวดหัวไหมมึนตึงไหมก็พักผ่อนกินยา ไปหาหมอที่โรงพยาบาล ถ้ามีตังค์หน่อยก็ไปคลินิก ถ้ามีบัตร ถ้ามีประกันก็ไปตามที่คุณมี นั่นน่ะ วิธีแก้กรรมของดิฉัน คนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวัน เหมือนที่บอกว่าดาวเจ้ากรรมนายเวรก็กำลังฟาดหัวฟาดหางฟาดงาคนอยู่ เออ คึกคักคึกคืนทำอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า ทำอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า หรือรู้สึกคึกคักคึกคืนอยากจะทำนั่นทำนี่ที่ไม่ค่อยน่ารัก ดาวมันบีบ ทำสี่ทำสี่มึงขับรถเร็วสิ มึงขับรถเร็ว มึงเหยียบไปเลย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย มอไซค์มึงบิดไปเลย สองร้อย สามร้อยซีซี มึงบิดไปเลย หรือการทะเลาะวิวาท ธรรมชาติของดาวอังคารเป็นดาวโทสะจริต ดิฉันฟังหลวงพ่อปราโมทย์ได้ได้ ได้ความรู้ทางธรรมเยอะมากขึ้นนะคะเยอะมากขึ้นทั้งที่จริงมีเอกสารพร้อมอ่านแต่ไม่ค่อยได้อ่านบางทีเพราะ อยากเป็นหลายบทบาท อยากทำหลายหน้าที่ ดังนั้นใครไม่จองในการตรวจดวงจึงไม่ได้ดู โทรศัพท์ก็ไม่รับ โทสะจริต คือคนที่มี ภาวะของอารมณ์ที่ฉุนเฉียวโกรธง่ายเก่งกล้า ประมาทด้วย แต่ด้านดี สายปัญญา โทสะยิ่งมาก ปัญญายิ่งเยอะ ความเก่ง ถ้าพื้นดวงอะค่ะ ถ้าพื้นดวงดาวพฤหัสบดีอยู่ในที่ดีแล้วก็ทักษะดีๆนะคะอู เป็นคนขยันขันแข็งเป็นคนขยันขันแข็งคึกคักคึกคืน เป็นคนที่เรียกว่าทำอะไรแล้วอยู่ไม่นิ่งอย่างเงี้ยค่ะสมมุติดาวอังคารอยู่ตรงนี้โอ้โห กินน้อยนอนน้อย เอ้ยนอนน้อยได้อาจจะวันละ สองสาม ชั่วโมงได้เลยพลังแล้วสมมุติว่าพฤหัสบดีอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่าอยู่ตรงนี้อ่าอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ คืออยู่ในตำแหน่งที่ดีๆอ่ะ ปัญญาก็จะมาก ทำอะไรก็จะเยอะ ท่านว่าอย่างนี้ถามว่าดิฉันเชื่อไหมโทสะยิ่งมาก ปัญญายิ่งเยอะดิฉันเชื่อ ดังนั้นท่านเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกปัญญาท่าน เอ่อ ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วล่ะว่าท่านปัญญาเยอะหรือเปล่านะคะ หรือใช้แต่อารมณ์ ใช้แต่อารมณ์นู่นนี่นั่นปัญญาไม่เกิด ก็ กลายเป็นพวกนาซิซึมไปนาซิซึมก็คือเอาแต่ใจ ฉันเก่งคนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะฉันเก่งคนเดียวดังนั้นคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ย ถ้ารู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติถ้ารู้สึกว่าเราทำอะไรที่ผิดปกติถ้ารู้สึกว่าเราฉุนเฉียวง่ายเหลือเกิน ก็กลายเป็นทะเลาะวิวาท กับคนข้างตัวไหมอย่างเงี้ยค่ะ เออถ้าอีกแนวนึงถ้าทำอะไรที่ไม่ปกติสมมุติว่าท่านหลบมุม ท่านไปไหนมาไหน ต่างจากสิ่งที่ท่านทำเป็นอยู่อย่างนี้ก็อาจจะแก้เคล็ดได้นะคะเออถ้าคุยเรื่องแก้เคล็ดเนี่ยพุธกลางวันนะแก้ได้ลักษณะนี้ คนเกิดวันพุธ วันพฤหัสบดี ต้องนับมือ <laughs> บางทีลืมพูดมากแล้วก็ลืม คนเกิดวันพฤหัสบดี งาน ท่านกำลังเบ่งบานเต็มที่ ท่านกำลังสร้าง ความเจริญเติบโตให้แผ่ขยาย มองแล้วมันก็ด้านบวกมากเยอะเลยสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ก็ขอให้ทำให้สำเร็จนะคะ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ หนึ่ง ขายที่ขายทางขายบ้านขายรถ สำเร็จ คนดวงดีนะคะ มันมีคนดวงไม่ดีนะ ถ้าจะตัดสินใจ รีไฟแนนซ์สมมุติ สมมุติ ก็มีโอกาส หรือถ้าใครมีบ้านหลายหลัง อยากจะขายสักหลังสองหลัง ก็โชคดีเช่นกันนะคะ ตัดดีลเลยใครมาช่วงนี้เดือนกรกฎาคม สิ้นเดือนขายเลย หรือถ้าบอกว่ามีปัญหาคาราคาซังกับแบงก์กับไฟแนนซ์อยู่ ตัดสินใจปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลยค่ะ ถามว่าท่านจะหมดกรรมไหม กรรมพื้นดวงของท่านเป็นอย่างไร คนเกิดวันศุกร์มีปัญหาตรงที่ดาวราหู ซึ่งของเดิมเป็นทักษะเป็นบทบาทดาวเจ้ากรรมนายเวร เข้าบ้านตนเองในรอบ สิบแปด ปี นะคะ ท่านจะปลดจะปลงจะปล่อยจะวางไหมสำหรับใครที่มีปัญหาอยู่หรือใครจะกู้หนี้ยืมสินก็ผ่านแล้วค่ะ <laughs> ด้านดีใครจะกู้หนี้ยืมสินซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ซื้อทางนะคะก็ได้แหละ ก็ผ่าน คนวัยทำงานนะ คนเกษียณล่ะ อ่าคนเกษียณก็อาจจะ ไปตากบรรยากาศ ต่างที่ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองคุณจะไปไหนก็ตามงบของท่านจะขี่จักรยานหรือขี่เจ็ตส่วนตัวก็ตามงบของใครของมันค่ะ ก็ถือโอกาสเป็นการพักผ่อน เด็กนักเรียนนักศึกษาก็คงจะลุยลุยอ่านหนังสือ นะคะอยู่เงียบๆอย่างเงี้ยค่ะ คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เนี่ยค่ะกำลังลุยเพื่อความเจริญเติบโต กำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างอยู่ เป็นช่วงที่ดีคนเกิดวันเสาร์ถือเป็นช่วงที่ดีท่านจะทำอะไรให้รีบเร่งนะคะ คนเกิดวันพุธราหู วันพุธราหู คนดวงดี จะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงงาน เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย จะตัดสินใจ ในเรื่องของสภาวะบางสิ่งบางอย่างว่าเราจะเอายังไงเป็นช่วงตัดสินใจที่ดีค่ะ ดาวบอกว่าเป็นช่วงตัดสินใจที่ดีแต่ พื้นดวงของท่าน ตัดสินใจแล้วดีหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง นั่นอีกเรื่องหนึ่งมันไปติดตรงนั้นว่าดวงพื้นดวงของท่านเป็นยังไง นะคะ เคยสอบได้ที่หนึ่งแต่เป็นกลลวงของเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ในสถานที่ทำงานแห่งหนึ่ง มีสองที่ให้เลือก เลือกตรงที่มีกรรม หลังจากนั้นมาอาจารย์อลิสาเลยเข้าใจกรรม เพราะว่าชีวิตเหมือนถูกส่งไปเรียนรู้เรื่องของกรรมเป็นระยะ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  พอมีโอกาสเข้าสู่การศึกษาโหราศาสตร์ โอ้มัน ดิฉันจึงเป็นหมอดู ที่คนอื่นยังเรียนแบบไม่ได้ หลายส่วน เพราะมันไม่ได้ ไม่ได้แค่ศึกษา มันมีประสบการณ์ด้วย คือตั้งเป้ามาเกิดว่าอยากจะรู้สึกความรู้สึกนั้นเลยประมาณนี้ค่ะ เอากรรมตัวเองอะเป็นตัวนำทางให้เกิดการเรียนรู้ และเข้าใจในเรื่องของทฤษฎีทางโหราศาสตร์ ดังนั้นเวลาตรวจดวง ก็ ก็เรียกว่าการตรวจดวงคือการดูชีวิตของคนคนหนึ่งค่ะ ไม่ใช่ดูโชคชะตา ไม่ใช่ดูโชคชะตา มันคือดูชีวิตของคนคนหนึ่ง นะคะ บางคนก็อ่านง่าย บางคนอ่านง่ายง่าย ล่าสุดเร็วสุด จองหนึ่งครึ่งชั่วโมง จบภายในสิบเก้านาที โอ้ยดิฉันชอบมาก คือเข้าใจอ่ะ บางท่านแค่ฟังคลิปก็เข้าใจ บางท่านก็บอกว่าผมจะไม่ตรวจดวงแล้ว นับจากนี้ต่อไป ผมเข้าใจ แค่ฟังคลิปของอาจารย์ ดิฉันก็รู้สึก เอ้ย รู้สึกปลื้มใจนะ อย่างเงี้ยค่ะ ปลื้มใจนะว่า เราพูดมากยังมีคนเข้าใจอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ เราพูดมาก พูดมากเพื่ออะไร มันก็เป็นเหตุและผลของดิฉันนะ เหตุและผลของดิฉัน เพราะทุกคนก็มีเหตุและผลของตน เหมือนของคุณนั่นแหละ คุณก็อยากฟังแล้วจบ เอ้ย อาจารย์พูดไปได้สองวิจบ คนฟังอยากเป็นแบบนั้น ดิฉันสองชั่วโมง ดิฉันอยากพูด อย่างเงี้ย มันก็เรื่องของดิฉันเนาะ ดังนั้น ในเมื่อ เอาง่ายๆว่าดาวดีอ่ะ ก็คือดาวประจำตัวของท่านเนี่ย มันเข้าสู่ที่ดีแล้วล่ะ แล้วก็ อีกมุมหนึ่ง ท่าน จะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ท่านกำลังจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ก็ใช้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เป็นช่วงตัดนะคะ ไม่ ไม่ได้ดูดาวรายวัน ว่าท่านควรจะทำ จริงๆล็อกวันได้ แต่ก็ ล็อกวันแล้ว ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแล้วกัน ขึ้นอยู่กับท่านเป็นหลัก ซึ่งเป็นเจ้าของชีวิต เจ้าของดวงชะตา คือเจ้าของชีวิต แต่ ดวงชะตาคือของจริงของร่างกายเราในชาติภพนี้ แต่เราเป็นเจ้าของร่าง เราจะสร้างกรรมใหม่ ได้ดีเพียงใด เพราะกรรมเก่ามันบล็อกไง มันบล็อก เออเธอต้องไปอย่างนี้นะ เธอต้องไปอย่างนี้นะ <laughs> เหมือนนี่ไง สอบได้ที่หนึ่ง นะคะ เรื่องการสอบได้ที่หนึ่งเป็นปกติของดิฉันนะ แต่เจ้ากรรมนายเวรดันไปเรียนรู้กรรมตรงนั้น โอ้โหแบบ พอย้อนตอนที่เรียนโหราศาสตร์ย้อนไปได้นะ โอ้โหแบบ ท่านถามวิธีแก้กรรมมา เลยตอบไม่ได้ เพราะการแก้กรรมของดิฉัน ไม่ใช่การแก้กรรมแบบหมอดูทั่วๆไปหรือที่ผ่านมาบอกท่าน เพราะการแก้กรรม คือการแก้พฤติกรรม กายวาจาใจของเราเป็นยังไง บางคนใช้หลักการที่เป็น บางคนไม่ได้หลักการ บางคนใช้หลักกู แต่ถ้าเราใช้หลักการในการดำเนินชีวิต หลักทางกฎหมายก็อยู่ในกรอบ หลักทางพระพุทธศาสนาก็กายวาจาใจก็ต้องดี อย่างเงี้ยค่ะ หลักการทางสังคม เราก็อยู่รวมกันแบบสงบสุขไม่เอารัดเอาเปรียบไม่ข่มเหงรังแกรู้บทบาทและหน้าที่ของตนเอง เป็นพ่อเป็นผัวเป็นเมียเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้อง แต่ลูกน้องบางคนทำตัวเป็นหัวหน้า หัวหน้าบางคนทำตัวเป็นลูกน้อง พ่อบางคนทำตัวเป็นลูก เมียบางคนทำตัวเป็นแม่ ย่ายายบางคนก็มาบงการลูกไม่จบไม่สิ้น อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้ทำตามบทบาทกัน วิธีแก้กรรม ก็ต้องใช้หลักการหลายๆตัวมาเพื่อปรับปรุง แก้ไข พฤติกรรมของเราให้ดีขึ้น ถ้าเราทำดีมากขึ้น ในอนาคตดวงเราก็จะเปลี่ยนไปไหม มันคงต้องค่อยสะสะสะสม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 ค่ะ มันคง ไม่ใช่ว่าสวดมนต์หนึ่งชั่วโมงแล้วชีวิตฉันจะหลั่นล้าโป๊ะเชะดีขึ้น มันก็ไม่ใช่ เพราะ วาสนาจากดาวที่เอามาจากวันเกิด ท่านคือของจริงที่ยังคุมเราอยู่ ถ้าจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ต้องค่อยๆสะสมกรรมดีเพิ่มมากขึ้น ขอให้การตัดสินใจนะคะ ในช่วง เวลาดังกล่าวนำท่านไปสู่การเปลี่ยนแปลง ที่ดีเกิดโชคเกิดลาภเกิดความสำเร็จเกิดสิ่งที่ท่านต้องการและปรารถนากันทุกคนนะคะ